สิตำสิมาพามากินตำ
ตำหอยนางรมครับพี่น้อง นี่โอ้สีสันจัดๆเลย
ปลาท่องโกกับว่ามีกลางคือกันเลยลูก
แมนก็แมนละ
นี่เอามาใส่กันเนี่ย มันจะได้ผสมกันเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้
ยำกระแซบ ตำกระแซบ ทรงเครื่องกระแซบแต่ว่าขึ้นอยู่กับผู้มักอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
อย่ำกินก็แซ่บ
บ่มุมมือเอา
มันย่ำไหนก็แซ่บย่ำนั่นพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาผักกระถินมากินกับเพราะว่ามันมียำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บอยู่ดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้สิตำสิมาพามากินตำ
ตำหอยนางรมครับพี่น้อง นี่โอ้สีสันจัดๆเลยเดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อนเนาะว่ามันได้บ่ พี่น้องกล้องได้บ่ครับ มันสิโฟกัสได้บ่เนี่ย นี่ตำหอยนางรมนะครับบ่แม่นยำ
ตำเอาตำเอา
เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนแม่
โอ้ยแม่น้ำลายแตก
นี่หอมเปรย์สดกินเลยปะติ มื้อนี้เราเอาอันนี้มาใส่น้ำ ปลาโอ ปลาโอครับ ปลาโออบแห้ง ลมควัน แซ่บดีนะ ไปกินเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้ยายจัดก่อนนะยายจัดก่อนน้ำลายไหล
กินไปเลยเนี่ยมันแซ่บกินไปเลยดิ คำใหญ่ๆเลยเนาะตามสไตล์
ผักกันจองอยู่หน้าเฮาก็หลายแล้วเด้ลูก
เอามาลวกตำ
เป็นไงลูกคือบ่ได้ยินวางไหน แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ ผักกับใส่น้ำมันค่อยบ่เผ็ด
คันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
กินแนวที่ต้องจัดจานหน่อยนึง ผัก
ผักสลัด ผักคอดติลูก
บื้อ มันร่วมกันมื้อนี้มันร่วมกัน อันนี้ปลาโอนลมควันมันจะเป็นก็ยังปลาย่างลมควันนั่นแหละ
แม่นแม่ก็ว่ามันคือปลาย่าง แต่ว่าดีแต่ว่ามันบ่มีกลาง
แม่น ผมก็มาคือกันตรงบ่มีกลาง เอาข้าวปุ้นนะแบ่งให้
ปลาท่องโกก็บ่มีกลางคือกันเด้ลูก
แม่นก็แม่นละ
นี่เอามาใส่กันเนี่ย มันจะได้ผสมกันเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ระวังระวังหอยนางรมมันสิแตก อย่าไปตองมัน มันสิเละเด้
แม่นบ่มันสิระเบิดบ่ลูก
อืม
ขอใส่สไตล์แบบ บ้านๆยายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่คักมันบ่คัก
ใส่ไปโหลดแนวใดเฮาคัก
กินที่เฮาถนัดเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮากินอย่างบ่ถนัดกินไปก็ขัดหูขัดตา
ยำกะแซ่บ ตำกะแซ่บ ทรงเครื่องกะแซ่บแต่ว่าขึ้นอยู่กับผู้มักอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
ตำใส่บักหุ่งก็ได้ เอาข้าวปุ้นมากินกับก็ได้
แม่น
ตามเฮามักเด้อพี่น้องเด้อเอามาปรุงดัดแปลงกินได้เบิด
จวดจัด ตำเองเผ็ดเองแซ่บเอง
คันมันบ่เผ็ดมันบ่จวดมันก็บ่คักคือว่า
เอาคือว่ากินเผ็ดคือว่ามากินเผ็ดเป็นหยังคือเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดนะครับเพราะว่ามัน อันเคยถูกถามหลายเนาะมีผู้ใดถูกถามแบบนี้ครับ เอ้าคือว่าอันมากินเผ็ดเป็นหยังคือเผ็ดว่าซั่น เฮามากินเผ็ดแปลว่าเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิบ่เผ็ดเด้อครับ
มันก็เผ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมักกินมาไหนก็เผ็ดคือเก่าของมันเผ็ดอยู่แล้ว มันซื่อสัตย์ที่สุดคือบักพริกกับเกลือเนี่ยลูก
แม่น
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักเค็มก็ใส่เค็มมันสิเค็มเลยมันสิเผ็ดเลยได้การเลย มักกินเผ็ดกินแล้วมันก็เผ็ดคือเก่าแต่ว่าเฮามัก
นะ
ยำกินก็แซ่บ
บ่มุมมือเอา
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาผักกระถินมากินกับเด้เพราะว่ามันบ่มียำ
ที่กินกินกับอะไรอยู่เฮาบ่ได้ไปเก็บมาอยู่
แม่เก็บผักคันจอกมาแม่ก็เอาผักคันจอกมากิน
คือออกแล้ว เซ็นมือเนี่ย มื้อหน้า ข้าวปุ้นจวด ลวก ผักลวก
ลวกผักคันจอกหลายๆเนาะ
แม่น มีผู้ใดมาข้าวปุ้นจวดบ่ครับหาซุ่มกันเด้อครับแต่ว่าหามื้อก่อนเนาะ
เออ หามื้อหาเว็นปาน สิแต่งงานพุ่นว่าลูก
เพราะว่า เฮาหาของขอเวลาอันมื้อนั้นน่ะหาของก่อน
<laughs>
กินจะได้ คนบ่มักก็สิว่ามันคาวแช่น้ำโซดาหน่อยหนึ่ง ทางนี้ไปแช่ช่องฟรีซไว้ให้มันอยู่ตัวเซตตัวจักหน่อยหนึ่ง
โอ้เผ็ดแต่ว่าหั้นแซ่บ
เผ็ดอีหลี นี่ล่ะมันค่อยบ่คาว คาวอยู่ติคาวเดียวก็เบิด
หอยนางรมน่ะอย่าไปตำนะพี่น้องเด้อคันตำมันสิมุ่น
เอามาคลุกใส่เอา
เอามาคลุกใส่เอา
นี่ โอ้บักพริกบักพริกเอาออกก่อน คักบ่
เกลี้ยงตับ
เหลือตัวหนึ่ง
โอ้แซ่บ
เสียดาย
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บบ่น้อพี่น้องแซ่บบ่น้อ
นี่อีกตัวหนึ่ง ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ
ไว้ใส่หรอก
เดี๋ยวกินน้ำก่อน เดี๋ยวมื้อหน้า มีแนวแซ่บๆมาซุ่มกันใหม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาซุ่มเข้ากันเนาะ อย่าถือว่ามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แปลว่า เฮ็ดคลิปกินโซ่เกียงเด้อพี่น้องถือว่าเฮ็ดคลิปกินข้าวซุ่มกัน
แม่น
แล้วมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ
คิดว่าเฮามากินข้าวนำกันพี่น้องมีหยังเฮาก็มาสู่กันกินครอบครัวเฮามีหยังก็มาสู่กันกินขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็พ้อกับยายกับลูกเท่านี้ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมากดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเฮามีความสุขมีความเจริญสุขผู้สุขคนนะพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นๆ
คิดจั่งใดก็ให้ได้สมมักสมปรารถนาคือยายว่านี่ล่ะมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมกันเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวซุ่มกันหอยนางรมก็ตำได้ยำได้
ครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เตรียม่เมนูไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แซ บ จ้า